คลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะรีบเช็คพร้อมพี่ปลาเลยอุ้ยทำไมคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะมากเลยพี่ปลาแน่นอนเราอาจจะต้องรีบเช็คว่าเรามีอาการเรียกว่าเนื้องอกในสมอง brain tumor หรือไม่ เนื้องอกในสมองคือเนื้อที่เกิดจากการเจริญเติบโตอย่างผิดปกติของเซลล์ในสมอง หรือบริเวณเนื้อเยื่อและต่อมต่างๆบริเวณใกล้เคียงกับสมอง ซึ่งอาจจะรบกวนระบบประสาทและการทำงานของสมองจนทำให้มีอาการต่างๆตามมาตั้งแต่เรียกว่าปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน มีปัญหาด้านพฤติกรรมบุคลิกภาพการพูดการได้ยินการมองเห็น ไปจนถึงเกิดอาการชักเป็นอัมพาตครึ่งซีกหรือลุกลามเป็นมะเร็งในระยะอันตรายโอ้เรียกว่าถ้าไม่รีบรักษาอาการมันจะลุกลามมากขึ้นจนถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดเรามาฟังกันต่อเลยเนื้องอกในสมองมีสี่ระดับโดยวัดระดับ หนึ่งถึงสี่ ตามลำดับการเจริญเติบโตของเนื้องอกและโอกาสในการกลับมาเป็นอีก ทั้งนี้เนื้องอกในสมองแบ่งได้เป็นสองประเภทหลักใหญ่ๆคือ หนึ่ง เนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดา เอ้าเนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดามันเป็นอย่างไรล่ะพี่ปาพี่ปามีคำตอบเป็นเนื้องอกไม่อันตรายระดับ หนึ่งถึงสอง มีการเจริญเติบโตช้าไม่ใช่เซลล์มะเร็งสามารถรักษาให้หายได้และมีโอกาสน้อยที่ผู้ป่วยกลับมาเป็นอีกหลังการรักษา สอง เนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายเป็นอย่างไรพี่ปามาฟังกันเลยเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายระดับ สามถึงสี่ มีการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติคือเซลล์มะเร็ง อาจเกิดขึ้นบริเวณสมองหรือเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นที่อวัยวะอื่นแล้วลามเข้าสู่สมอง เนื้องอกที่เป็นเซลล์มะเร็งจะมีการเจริญเติบโตเรื่อยๆยังไม่สามารถควบคุมได้ และมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นได้อีกแม้เคยผ่านการรักษาไปแล้วโดยทั่วไป เนื้องอกที่เป็นเซลล์มะเร็งจะพบได้บ่อยกว่าเนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดา นอกจากนี้พี่ปลายังบอกเลยว่าโอ้ยเนื้องอกในสมองมันมีชื่อเรียกต่างๆมากมายตามแต่ว่าสถานที่เกิดของเขาและที่สำคัญส่วนใหญ่เป็นเนื้อร้ายที่เกิดบริเวณสมองส่วนหลังและแพร่กระจายผ่านทางน้ำหล่อเลี้ยงไขสันหลัง อันนี้สำคัญมาก อุ้ยและอาการของเนื้องอกในสมองเราต้องรู้ใช่ไหมพี่ปลาเพราะว่าเราจะได้ตรวจเช็คได้ว่าเบื้องต้นเรามีอาการเนื้องอกในสมองหรือไม่แน่นอนวันนี้พี่ปลามีคำตอบให้แล้วว่าเราลองมาเช็คดูซิว่าอาการเบื้องต้นของเราเป็นอาการเนื้องอกในสมองหรือไม่อาการเนื้องอกในสมอง นอกจากจะมีก้อนเนื้อที่บริเวณสมองแล้วยังมีอาการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นตามมาซึ่งลักษณะและความรุนแรงของอาการขึ้นอยู่กับขนาดของเนื้องอกบริเวณที่มีเนื้องอกและชนิดของเนื้องอกในสมองด้วยได้แก่ หนึ่ง คลื่นไส้อาเจียนง่วงซึม สอง ปวดหัวบ่อยๆและปวดหัวรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ สาม มีปัญหาการได้ยิน สี่ พูดจาติดขัดมีความยากลำบากในการพูดสื่อสาร ห้า สับสนมึนงง หก มีปัญหาในการมองเห็นสูญเสีย วิสัยทัศน์ในการมองเห็น มองเห็นเป็นภาพเบลอหรือภาพซ้อน เจ็ด มีการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจบุคลิกภาพและก็พฤติกรรม แปด มีปัญหาการทรงตัวทรงตัวลำบาก เก้า มีปัญหาด้านความจำ สิบ มีอาการชักทั้งๆที่ไม่เคยมีประวัติชักมาก่อน สิบเอ็ด สูญเสียการรับรู้ของระบบประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหวแขนขา สิบสอง แขนขาอ่อนแรงเป็นอัมพาตครึ่งซีกคราวนี้เรามาดูหูยถ้าเรารู้อาการแล้วเนี่ยแล้วอาการต่างๆถ้าเราเป็นพี่ปาย้ำเลยถ้าใครมีอาการอย่าปล่อยทิ้งไว้เราต้องรีบไปตรวจไปรักษาเพื่อเราจะเช็คดูว่าอาการต่างๆเรานั้นใช่อาการของเนื้องอกในสมองหรือไม่และถ้าเป็นอาการเนื้องอกในสมองจริงๆเราจะต้องรักษาอย่างรีบด่วนคราวนี้มาดูสาเหตุของเนื้องอกในสมองว่ามีอะไรบ้างแน่นอนสาเหตุของเนื้องอกในสมองหนึ่งเนื้องอกในสมองที่เป็นเนื้อธรรมดาเกิดจากความผิดปกติของสารพันธุกรรมในเซลล์สมองหรือการกลายพันธุ์ของเซลล์ซึ่งจะทำให้เซลล์มีการแบ่งตัวและเจริญเติบโตในอัตราที่ผิดปกติ เนื้อเยื่อที่เกิดจากเซลล์ผิดปกติเหล่านี้จึงก่อตัวเป็นเนื้องอกบริเวณสมอง ซึ่งอาจสร้างความเสียหายแก่สมองและระบบประสาทที่ใกล้เคียง สอง เนื้องอกในสมองที่เป็นเนื้อร้ายอาจเกิดจากเซลล์มะเร็งก่อตัวขึ้นที่สมอง หรือมีเซลล์มะเร็งที่อวัยวะอื่นและแพร่ลามเข้าสู่สมองทางกระแสเลือดทำให้เกิดเป็นเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้าย มีอัตราการเจริญเติบโตและสร้างความเสียหายแก่ร่างกายมากกว่าเนื้องอกธรรมดา เนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายที่แพร่กระจายมาที่สมอง อาจเกิดจากการเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งไตมะเร็งปอดหรือมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมา พี่ปลาบอกเลยว่าสาเหตุของเนื้องอกในสมองที่แท้จริงโอ้โหเขายังไม่รู้กันแต่ปัจจัยเราต้องมาดูแล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดเนื้องอกสมองเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหมเรามีอะไรกันที่ต้องต้องระมัดระวังไว้และที่สำคัญที่พี่ปลาพูดเสมอเลยว่าอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี เพราะการตรวจสุขภาพประจำปีจะทำให้เราค้นพบและก็รู้อาการของโรคที่ผิดปกติได้ก่อนใครคราวนี้เรามาดูปัจจัยต่างๆเลยของเนื้องอกสมองมีปัจจัยอะไรบ้างข้อที่หนึ่งอายุ แม้เนื้องอกในสมองสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงวัยแต่พบในผู้ใหญ่ที่โตแล้วมากกว่าในเด็กและในเด็กก็พบเนื้องอกเพียงบางชนิด สอง รังสีอันตรายการได้รับรังสีเข้าสู่ร่างกายจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเนื้องอกในสมอง เช่นรังสีจากการฉายแสงตรวจหรือรักษามะเร็งรังสีจากระเบิดปรมาณู สาม ประวัติบุคคลในครอบครัวที่เคยมีเนื้องอก สมอง หรือเรียกว่าหลายคนครอบครัวที่มีประวัติเนื้องอกในสมองพันธุกรรมที่ผิดปกติอาจถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นได้ ส่วนสาเหตุอย่างอื่นที่อุ้ยหลายคนบอกว่ารังสีไมโครเวฟหรือคลื่นโทรศัพท์อันนี้ยังไม่พบหลักฐานที่แน่นอน อุ้ยพี่ปลาถ้าตรวจพบว่าเป็นแล้วจะทำยังไงรักษาค่ะเราต้องรักษาการที่เราตรวจพบแต่เนิ่นๆและรักษา โอกาสหรือการพยากรณ์โรคจะดีแล้วเรารักษาอย่างไรพี่ปลามีคำตอบการรักษาเนื้องอกในสมองหนึ่งการผ่าตัดหากเนื้องอกในสมองอยู่ในบริเวณที่ง่ายต่อการทำผ่าตัดไม่กระทบต่อเนื้อเยื่อหรือเส้นประสาทบริเวณใกล้เคียงจนเสี่ยงต่ออันตรายร้ายแรงแพทย์จะทำการผ่าตัดเพื่อนำเนื้อเยื่อที่ผิดปกติออกไปจากจุดที่มีเนื้องอกในสมองให้ได้มากที่สุด สอง การฉายแสงแพทย์จะใช้รังสีพลังงานสูงฆ่าทำลายเนื้องอกในสมองที่เป็นเซลล์มะเร็ง สามารถทำได้ทั้งวิธีการฉายรังสีจากภายนอกและการฝังรังสีเข้าไปภายในบริเวณที่ใกล้เคียงกับเนื้องอกในสมอง โอ้ยพี่ปลาแล้วมันจะมีภาวะแทรกซ้อนของเนื้องอกในสมองไหมมีและพี่ปลามีคำตอบให้เรามาฟังกันเลยภาวะแทรกซ้อนของเนื้องอกในสมองสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้อันเป็นผลมาจากการมีเนื้องอกในสมอง การป้องกันการเกิดเนื้องอกในสมองปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดเนื้องอกในสมองจึงไม่มีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงในการป้องกันไม่ให้เกิดเนื้องอกในสมองและบางปัจจัยที่เสี่ยง เรียกว่าอาจจะทำให้มีผลต่อเนื้องอกในสมองได้ที่สำคัญก็คือการใช้ชีวิตหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆแล้วก็การตรวจสุขภาพประจำปีการตรวจสุขภาพประจำปีนี้สำคัญมากซึ่งพี่ปาเคยเน้นและย้ำเลยว่าการตรวจสุขภาพประจำปีจะทำให้เราพบสาเหตุหรืออาการที่ผิดปกติ ในปัจจุบันและที่สำคัญอย่าลืม ตรวจเช็คสุขภาพและถ้ามีข้อสงสัยใดๆเขียนคำถามลงมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้พี่ปลาจะตอบให้เรามาดูแลสุขภาพด้วยกันเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา